ช็อกฟาเบียนแชร์อาจถูกล่อใจให้อำลานิวคาสเซิลกลางฤดูกาลนี้ปมสัญญาใหม่ไม่คืบ ฟาเบียนแชร์ปราการหลังตัวหลักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรทั่วทั้งยุโรปและมีโอกาสสูงที่จะถูกล่อใจให้อำลาถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้หากสถานการณ์เรื่องสัญญาฉบับใหม่ยังคงไร้ความคืบหน้าโดยเหตุผลหลักที่ทำให้แชร์สามารถย้ายทีมได้คือสถานการณ์สัญญาของเขาซึ่งกำลังจะหมดสัญญาลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ซึ่งตามกฎบอสแมนหากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กองหลังทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย สามสิบสี่ ปีจะสามารถเจรจาและเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างประเทศได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมโดยไม่มีค่าตัวรายงานระบุว่าแม้แชร์จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวแต่นิวคาสเซิลยังคงลังเลใจที่จะเสนอสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ให้กับเขาเนื่องจากอายุที่มากขึ้นความลังเลนี้เป็นเหยื่อล่อชั้นดีให้กับสโมสรอื่นโดยเฉพาะสโมสรใหญ่ในอิตาลีและสเปนที่พร้อมยื่นข้อเสนอระยะเวลา สองถึงสาม ปีซึ่งให้ความมั่นคงแก่นักเตะมากกว่าสำหรับ อา เอส โรม่ามักถูกยกชื่อให้เป็นหนึ่งในทีมที่มีความสนใจอย่างจริงจังและพร้อมจะยื่นข้อเสนอระยะยาวกว่าเพื่อดึงดูดใจเขาทั้งนี้หากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบนิวคาสเซิลก็อาจถูกกดดันให้พิจารณาขายแชร์ออกไปในตลาดมกราคมนี้ด้วยค่าตัวเพียงเล็กน้อยเพื่อป้องกันการเสียเขาไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์อย่างไรก็ตามการย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาลจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีข้อเสนอที่น่าสนใจจากสโมสรอื่นและนิวคาสเซิลสามารถหาผู้เล่นเข้ามาแทนที่ทันเวลาได้